พลังงานเหลือนิดเดียวเราต้องทำยังไงครับก็อย่าซิ่งมากสิคะมันเป็นน้ำมันปลูกต้นไม้เยอะๆทำให้ไม่ร้อนขึ้นลงชั้นเดียวเราก็ใช้บันไดแทนลิฟต์ครับคัดแยกขยะก็ช่วยได้นะคะรีไซเคิลครับใช้แก๊สโซฮอล์ค่ะ อะไรได้อีกเหรอ
มีสารพัดวิธีที่จะช่วยประหยัดพลังงานให้ลูกหลาน เลือกสักวิธีที่คุณทำได้แล้วเริ่มทำไปด้วยกัน
ขอบคุณค่ะ
เรื่องของพลังงานที่คนไทยต้องรู้ ประเทศทั้งหมดบนโลกนี้มี 193 ประเทศ จากการจัดอันดับของ EIA ไทยสามารถผลิตก๊าซได้เป็นอันดับที่ 24 ของโลก เมื่อเป็นเช่นนี้เลยมีคนตั้งคำถามว่าทำไมยังต้องนำเข้าก๊าซราคาแพงจากต่างประเทศ ความจริงก็คือ ถ้าดูแต่เรื่องของลำดับดูเหมือนว่าเราจะผลิตก๊าซได้เป็นลำดับต้นๆ แต่ที่แท้จริงแล้ว ปริมาณที่เราผลิตได้มีเพียง 1.1% ของการผลิตก๊าซทั่วโลกเท่านั้น ขณะที่อเมริกากับรัสเซียสามารถผลิตได้ 19.3% และ 18.4% เพียงแค่ 2 ประเทศ ปริมาณที่ผลิตได้รวมกันเกือบครึ่งหนึ่งของโลก แต่ขณะที่เราผลิตก๊าซได้เป็นอันดับที่ 24 และผลิตได้น้อยเพียง 1.1% ของโลกนั้น รู้ไหมว่าเรามีปริมาณการใช้ก๊าซสูงเป็นอันดับที่ 20 และนำเข้ามากเป็นอันดับที่ 21 ของโลก พูดง่ายๆ คือ เราใช้มากกว่าที่เราผลิตได้จึงต้องนำเข้าก๊าซจากต่างประเทศถึง 900 กว่าล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน เนื่องจากความต้องการใช้พลังงานเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ปี 2541 เพื่อให้มีก๊าซพอใช้ เราต้องนำเข้าก๊าซจากพม่า แต่ถึงปี 2554 ก๊าซจากพม่าก็ไม่เพียงพอ จึงทำให้เราต้องนำเข้าก๊าซในรูปของเหลวหรือ LNG ซึ่งมีต้นทุนแพงจากตะวันออกกลาง จ่ายเป็นค่าน้ำมัน 1 ลิตรนั้นประกอบด้วยค่าอะไรบ้าง เริ่มตั้งแต่ ราคาขายส่งหน้าโรงกลั่น นอกจากต้นทุนเนื้อน้ำมันแล้ว ยังมีค่าอื่นๆที่ต้องจ่ายอีกหลายอย่างได้แก่ ค่าภาษีสรรพสามิต ค่าภาษีเทศบาล เงินที่เก็บเข้ากองทุนน้ำมัน เงินที่เก็บเข้ากองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน และที่ขาดไม่ได้ก็คือ ภาษีมูลค่าเพิ่ม ยกตัวอย่างน้ำมันเบนซิน 91 ราคาเนื้อน้ำมันที่โรงกลั่นขายเพียงลิตรละ 25 บาทกว่า แต่ต้องเสียค่าภาษีสรรพสามิต 7 บาท ภาษีเทศบาล 70 สตางค์ กองทุนน้ำมันประมาณ 1 บาท 50 กองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานอีก 25 สตางค์ รวมเป็นลิตรละกว่า 35 บาท เมื่อรวมภาษีมูลค่าเพิ่มอีกลิตรละ 2 บาทกว่า ก็ทำให้ราคาขายส่งหน้าโรงกลั่นตกลิตรละเกือบ 38 บาท เมื่อนำมาขายปลีกที่ปั๊มก็ต้องมีค่าการตลาดอีกประมาณ 1 บาท 80 สตางค์ ภาษีมูลค่าเพิ่มอีกประมาณ 13 สตางค์ และภาษีบำรุงท้องที่ ซึ่งเป็นภาษีที่อบจ.เรียกเก็บในกรณีปั๊มต่างจังหวัด เพิ่มจากราคาขายส่งหน้าโรงกลั่นเข้าไปอีก ทำให้ราคาขายปลีกน้ำมันเบนซิน 91 ในกรุงเทพตกลิตรละ 39 บาทกว่า แต่ถ้าเป็นต่างจังหวัดก็แพงกว่านี้ เท่ากับว่าในน้ำมัน 1 ลิตรนั้นเป็นต้นทุนเนื้อน้ำมัน 81% ค่าภาษีและกองทุน 15% ที่เหลืออีกประมาณ 4% เป็นค่าการตลาดซึ่งถือเป็นสัดส่วนที่น้อยมาก ซึ่งตัวที่จะเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้ถูกหรือแพง คือเนื้อน้ำมัน ภาษี และกองทุน เพราะเป็นสัดส่วนที่มากและผันผวนขึ้นลงกว่าค่าการตลาด ปัญหาด้านพลังงานของประเทศไทยสะสมมายาวนาน อัตราส่วนการใช้พลังงานของประเทศไทยเท่ากับ 17-19% ของรายได้ประชาชาติ หมายความว่าเงินของประเทศชาติที่หามาได้ทั้งหมด 100 บาทนั้น ต้องจ่ายเป็นต้นทุนค่าพลังงานร่วม 20 บาท สูงกว่าประเทศพัฒนาแล้วหลายประเทศที่อยู่ในระดับ 8-12% หรือ 1 ใน 10 เท่านั้น สะท้อนว่าประเทศไทยยังมีการใช้พลังงานอย่างสิ้นเปลืองและไม่มีประสิทธิภาพ คนไทยเคยชินกับการมีพลังงานใช้อย่างเพียงพอ ราคาต่ำจนทำให้เกิดความคุ้นเคยกับการใช้พลังงานอย่างไม่จำกัด คิดแต่ว่าเป็นสิทธิ์ แต่ไม่นึกถึงหน้าที่ที่จะต้องใช้พลังงานอย่างประหยัด และลืมนึกไปว่าขณะที่เราใช้พลังงานในวันนี้ ความจริงเรากำลังใช้พลังงานในอนาคตของลูกหลานในวันหน้า ต้องเริ่มคิดตั้งแต่วันนี้ก็คือ ถ้าปริมาณการใช้ก๊าซยังเป็นเช่นปัจจุบัน ก๊าซจากอ่าวไทยจะมีให้เราใช้อีกไม่ถึง 20 ปี เริ่มประหยัดเสียตั้งแต่วันนี้ก่อนที่ก๊าซจะหมดจากอ่าวไทย ยังไม่สายเกินไป นี่เป็นสิ่งที่คนไทยต้องตระหนัก เรื่องของพลังงานต้องการความเข้าใจ ต้องใช้ข้อเท็จจริงและความรู้ไม่ใช่ความรู้สึก